บอนาน่าอีกแล้ว อ่ะ อันนี้บอนาน่า เค้กกล้วยหอม จุ่มชีสครีมชีสนะ เดี๋ยวแกะ มันต้องเปิดปุ๊บ ชีสอยู่นี่ อยู่ที่ฝานะ เดี๋ยวเราก็จะเปิด ออกมาปุ๊บ มันฝา มันก็จะเป็นฝาชีสด้วย เสร็จแล้วเราก็จะเอา เค้กกล้วยหอมนะคะ นี่นะคะ เค้กกล้วยหอม ปุ๊บ อ่ะ ติดนี่ เค้กกล้วยหอม จุกๆ แล้วก็จิ้มลงไปบนชีส อืม อืม อร่อย ชีสมันจะนิ่มๆนะ นุ่มๆนิ่มๆ นุ่มๆนิ่มๆอยู่ อืม แล้วก็กินกับเค้กกล้วยหอมแบบนี้ อืม นี่ อืม ซื้อที่ ซี เจ ใครอยากลองก็ไป ซี เจ ได้นะจ๊ะ บานาน่าอีกแล้ว